สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาทักทาย วันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ วันนี้แม่น้องทามมาเดินดูชะอมที่เพิ่งปลูกไปนะคะ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์แล้วค่ะ แม่น้องทามมาอัปเดตให้ดูว่าเขาเป็นยังไงการแตกยอดเขาดีไหมนะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวแม่น้องทามจะพาไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ชะอมที่เราปลูกไป แตกยอดออกมาดีมากเลยนะคะ ทุกคนแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ ทุกคนนี่อาทิตย์เกือบ2อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ที่แม่น้องทามลงคลิป ก่อนๆไปนะคะ ที่พามาปลูกกันนะ เนี่ย ฝนตกเกือบทุกวันทุกคนชะอมติดดีมากเลยเนี่ย ติดดีติดเร็วมากเลยนะคะ ดูซิเขาแทงยอดออกมา ใบยาวแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้นี่ ก้านยาวใบยาวก็มีหญ้าก็เริ่มเกิดมาแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหลังกันเนาะ นี่ เขาแทงยอดออกมาใบยาวแล้วนะทุกคน ชะอมของเราอายุ2สัปดาห์ยังไม่ถึง2หรอกค่ะ สัปดาห์นิดๆเขาก็เริ่มแตกใบออกมาเยอะแล้วนะ นี่ค่ะ นี่ข้างหลังฝั่งนี้ข้างหลังฝั่งนี้แตกออกมาเยอะแล้วค่ะทุกคนนี่เห็นไหม เริ่มเห็นเขียวๆนี่จ้ะ ที่แม่น้องทามลงคลิปไปปลูกในร่องให้ดูนะคะนี่ค่ะเนี่ย ดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าจะปลูกในร่องก็ดูสภาพดิน ของตัวเองด้วยว่า เป็นแบบไหนนะ เนี่ยค่ะ นี่ที่แม่น้องทามปลูกในร่องก็เพราะว่า ดินของแม่น้องทามมันเป็นดินผสมดินคล้ายๆผสมดินลูกรังเนาะขี้หินแห่บ้านเฮานี่แหละเนาะ มันแห้งเร็วค่ะทุกคนเวลาฝนตกเนี่ยขนาดฝนตกทุกวันเนี่ยเห็นไหมสภาพเขายังดูแห้งอยู่เลย เนี่ยเขาแห้งเร็วเนาะแม่น้องทามก็เลยใช้วิธีปลูกในร่อง เพราะว่าเวลาฝนตกอะไรก็จะได้ไหลลงร่องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอะไรก็จะอยู่ในร่องเนาะจะได้ไม่ไหลหนี แต่ถ้าแม่น้องทามไม่ทำร่องค่ะ น้ำไหลหนีหมดเลยนะทุกคนแล้วก็เขาจะแห้งเร็วมากเลย นี่แหละค่ะสาเหตุที่ปลูกในร่องเนาะ ถ้า ดินพื้นที่ของใครเป็นพื้นที่ลุ่ม ที่ไม่ใช่ดินผสมหินแบบนี้นะคะที่คล้ายๆกับว่าอุ้มน้ำดีอย่างนี้นะไม่ต้องยกร่องก็ได้นะทุกคน ไถไถไถแล้วก็ขึงเชือกแล้วก็ปลูกได้เลยนะ ไม่ต้องปลูกในร่องก็ได้ ถ้าปลูกในร่องมันอาจจะแฉะเกินไป ทำให้รากเขาเน่าเร็วนะทุกคนนี่ค่ะ บางทีจะดูเหมือนยาก ก็ไม่ยากดูเหมือนง่ายก็ไม่ง่ายนะคะ ทุกคนการปลูกชะอมของเราเนาะ ต้องดูสภาพดินของแต่ละคนด้วยนะ นี่อันนี้ฝั่งนี้ลงทีหลัง อันนี้ได้อาทิตย์เดียวนะทุกคนดูการแตกยอดของเขา แตกยอดดีมาก นี่ค่ะ เนี่ยเพิ่งลงได้อาทิตย์เดียวเอง อู้ต้นชะอมของแม่น้องทามโค่นเห็นไหมทุกคน เนี่ย นี่โค่นเลย ไปโดนอะไรเนาะ หมาหรืออะไรมาเหยียบก็ไม่รู้นะทุกคนดูสิ นี่ เนี่ยเขากำลังแตกยอดเลยนะ สงสัยจะเป็นหมานะคะทุกคน นี่มันชอบเข้ามาในสวน บางทีมันก็มาวิ่งวิ่งลัดสวนของเราไปอย่างนี้นะ มันก็มาทำให้ผลผลิตของเราเสียหายแบบนี้แหละนี่ค่ะ นี่ล้มไป 3-4 ต้น สงสัยหมาจะเดินเตะนะ วิ่งผ่าน ปุ๊ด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 ล้มไปเลย นี่นะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหมขนาดฝนตกทุกวันก็ยังแห้งนี่สาเหตุที่เรายกล่องก็เพราะ แบบนี้นะคะ บางที่บางคนก็เป็นพื้นที่ลุ่ม พื้นที่ลุ่มก็ไม่ต้องยกก็ได้นะคะ เนี่ย มันเป็นคล้ายดินทรายผสมกับ หินลูกรังเนี่ยคน มันแห้งเร็วเนาะ นี่ต้นนี้แทงยอดขึ้นมาดีมากเลยทุกคนดูสิ นี่ดูยอดของเขา นี่ มันล้ม แม่ทำก็เลยมา เนี่ยการปลูกชะอมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปลูกเฉียงหรือปลูกนอนนะทุกคน ปลูกตั้งๆแบบนี้นะคะเขาก็แทงยอดดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำปลูกตั้งทั้งสวนเลยนะคะ ลองเอียงๆนอนๆดูแล้ว มันตัดหญ้ายากทุกคน ถ้าปลูกเฉียงๆนอนๆตัดแล้วก็ไปโดนกิ่งเขาขาดนะ ยากต่อการทำงานอีก เนี่ยค่ะ ปลูกแบบตั้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ง่ายแตกยอดดีเหมือนกันค่ะทุกคน บางทีการทำเกษตรนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัวนะทุกคน มันแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่สภาพอากาศ แล้วแต่พื้นที่ดินของแต่ละที่ด้วยนะ บางคนบอกว่าทำไมปลูกตรงนี้ ปลูกแบบนี้ พื้นที่ตรงนี้ดี ปลูกแล้วสวย แต่ทำไมปลูกตรงนี้ ปลูกเหมือนกันแต่ไม่สวย นี่แหละค่ะเหตุผล สภาพดินของเรามันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละที่เนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูสภาพดินของตัวเองมาด้วย นู่นสวนใหญ่อยู่ข้างหน้านู่นนะคะ ข้างหน้านี่แม่น้องทามปลูกประมาณ2งานกว่าๆนะคะ ตรงนี้จะปลูกเพิ่ม ที่ปลูกเพิ่มก็เพราะว่า ตอนนี้ไม่พอขายค่ะ ยอดออกไม่พอขายแม่ค้าเนาะ แม่ค้าตลาดนัด แม่น้องทามทำส่งแม่ค้าตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปขายเองด้วย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขายเองหรอกค่ะ แม่ค้ามาแย่งเอาไปหมด เนี่ย ก็ปลูกเพิ่มไปทีละนิดละน้อย ทีละเล็กละหน่อยนะคะ ทุกคน ปลูกทีละเยอะดูแลไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราทำเองเนาะ ดูแลเองไม่ได้จ้างคนสวนเนาะ นี่ เพราะว่าข้างหน้าแม่น้องทามปลูกงามแล้วได้ขายแล้วก็ประมาณ3เดือนแล้วค่ะ ฝั่งข้างหน้าเนาะ ฝั่งนี้แม่น้องทามก็มาปลูกเพิ่มลงเพิ่ม เนี่ย แม่น้องทามกล่าวว่าฝั่งนี้ได้สักเดือนกว่าๆก็จะขยายเพิ่มเนี่ย จะไถตรงหญ้ารกๆตรงป่าแตงโมนี่แหละค่ะนี่ สวนแตงโมนี่ ไถปลูกเพิ่มไปอีกสักงานเนาะ พอเริ่มงามแล้วก็ปลูกเพิ่มไปอีกนะ ถ้าปลูกทีละเยอะๆดูแลไม่ทันค่ะทุกคน สักหน่อยหญ้าเขาขึ้นนี้ดูแลไม่ทันเลยนะ ช่วงเล็กๆเราต้องดูแลเขาดีๆ ดูแลเรื่องหญ้านี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงโตเขาโตขึ้นมาเขาเริ่มคุมหญ้าได้แล้ว เราก็หายเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน ได้ขายเก็บขายเร็ว ได้เก็บขายเร็วมากเลยนะ เดือนกว่าๆก็ได้ขายแล้วค่ะ เนี่ย วันนี้ไม่มีอะไรมาก มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่น้องทามจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 1 เดือน 2 เดือน เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่น้องทามหน่อยนะคะ ไปแล้วจ้า